คลิปนี้ได้การสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M ครับ โดยคลิปนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของค่าสถานะต่างๆ ให้เข้าใจกันอย่างถ่องแท้นะครับนะ ถึงแม้ความจริงครับผมตัวเกมจะมีการอธิบายไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะ แต่ว่ายังมีหลายท่านครับผมยังตีความผิดๆถูกๆอยู่นะครับนะ ดังนั้นคลิปนี้ครับผมผมจะมาอธิบายให้เข้าใจอย่างกระจ่างทันทีเลยนะครับนะ เรียกว่าดูคลิปนี้จบเนี่ยเลิกมโนกันได้แล้วนะครับนะ เอาละมีค่าอะไรบ้างครับผมนะเราสามารถดูได้เลยครับผมในส่วนของค่าจอมเวทนะครับนะกดไปที่จอมเวทครับจากนั้นเลือกเครื่องหมาย
おい小僧、
อะไรเอ่ยซ้ายบนนะครับนะจากนั้นมันจะเปิดหน้าต่างพิเศษครับผมนะเป็นหน้าต่างที่อธิบายในส่วนของค่าสถานะต่างๆครับ
出番だ。
เอาละนะโดยหลักๆครับผมนะผมจะอธิบายกันไปไล่ step by step เลยนะครับนะขอเริ่มจากอันแรกครับผมพลังชีวิตนะครับผมอันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายนะก็คือถ้าเกิดเป็นศูนย์ปุ๊บตัวละครตัวนั้นก็จะตุยเย่ไม่สามารถสั่งการอะไรได้นะครับอันนี้ก็คือจบนะง่ายเลยไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับนะต่อไปครับผมนะค่าพลังโจมตี A Attack นะครับผมนะและผมขออธิบายในส่วนของค่าพลังโจมตีเวท M Attack ไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะโดยซึ่งแน่นอนครับผมว่าค่าพลังโจมตีส่วนนี้ครับผมนะจะแสดงผลครับผมเมื่อมีการสร้าง damage นะครับผมนะอ่าสร้าง damage เอ่ยการใช้ skill การคำนวณความเสียหายครับผมนะจะใช้สองค่านี้ทันทีในการคำนวณนะครับนะซึ่งการคำนวณตัวส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเอาครับผมว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ย skill ของตัวละครตัวนั้นใช้ อ่าค่าอะไรเป็นพื้นฐานครับผมนะใช้ค่า A Attack เป็นพื้นฐานหรือ M Attack เป็นพื้นฐานนะครับผมนะก็ให้เราไปดูที่ที่ส่วนของข้อมูลตัวละครได้เลยครับผมในส่วนของ skill ตัวละครนะเมื่อเรากดไปปุ๊บนะครับผมนะและดูที่ค่า skill ครับมันจะอธิบายบอกเบ็ดเสร็จกันเรียบร้อยแล้วว่า skill นี้นะครับผมนะอ้างอิงโดยการใช้ค่าอะไรเป็นพื้นฐาน อย่างตัวของยาบี้ครับผมนะค่า A Attack ครับผมนะอ่าหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะและก็ M Attack ครับผมอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่า skill นี้ของยามีครับผมนะจะใช้สองค่านะครับในการคำนวณความเสียหายทันทีนะครับนะ อ่ะ แน่นอนครับผมว่าตัวของยามีครับผมนะจะมีค่า A Attack ครับผมสูงกว่าค่า M Attack ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะบิวตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเราแนะนำว่าให้บิวในส่วนของค่า A Attack ครับผมมันจะบิวง่ายกว่าเวลามีการบวกพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะมันจะเพิ่มได้เยอะกว่าการเพิ่มเป็น M Attack นะครับนะดังนั้นเวลาใส่ของให้ยามิเนี่ยเราก็ดูเอาได้เลยนะอ่ะยามิโดดเด่นครับผมในเรื่องของ A Attack เราก็พยายามใส่เน้นค่า A Attack เป็นหลักนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมตัวของแอตตานะครับผมแอตตามีแต่ A Attack ไม่มี M Attack นะครับนะดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ skill นะครับผมของแอตตานะครับผมนะ skill แอตตาก็จะอ้างอิงเฉพาะค่า A Attack เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้ของสวมใส่ครับผมนะที่มีการเพิ่มค่า M Attack ครับผมมันก็ไม่ได้เพิ่มให้ความแรงของตัวแอตตาเก่งขึ้นเลยนะครับอ่ะโอเคนะอันนี้ก็คือเข้าใจง่ายๆนะครับผมนะก็คือ A Attack กับ A Attack เนี่ยจะอ้างอิงในส่วนของการความสร้างความเสียหายครับผมของ skill นั้นๆว่ากันไปนะครับ อ่ะ มาต่อครับผมในส่วนของค่าสถานะถัดไปนะครับผมก็คือในส่วนของค่าพลังป้องกันหรือ defense ของเรานะครับนะโดยหลักๆครับผมเมื่อเราได้รับความเสียหายครับผมใด ๆ ก็ตามนะครับผมนะก็จะเอามาหักในส่วนของค่าพลังป้องกันนะครับนะยิ่งเรามีค่าพลังป้องกันตรงส่วนนี้สูงขึ้นและเราจะเมื่อเราได้รับความเสียหายครับผมนะเราก็ได้รับ damage น้อยลงตามไปด้วยนะครับนะ อ่า ง่ายๆก็ประมาณนี้ครับนะยิ่ง defense เยอะเราก็ยิ่งรับ damage น้อยลงตามไปด้วยนะครับ ต่อมาครับผมในส่วนของอัตราติด critical นะครับผมนะผมขออธิบายสามหัวข้อเลยครับผมอัตราติด critical ความเสียหาย critical และก็ต้านทาน critical นะครับนะทั้งสามค่าพร้อมๆกันเลยครับอัตราติด critical ครับผมนะก็อย่างที่บอกไปครับผมนะเมื่อเราโจมตีปุ๊บเนี่ยหากเรามีค่าอัตราติด critical สูงมากขึ้นมันก็มีโอกาสสูงครับผมที่เราจะตีติด critical สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและแน่นอนครับผมเมื่อเราตีติด cri ปุ๊บเนี่ย ในส่วนของความเสียหาย critical damage ครับผมก็จะมาเบิ้ลบวกความเสียหายในส่วนของสถานะนี้ทันทีนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณต้องการตีติด crit rate ง่ายๆครับผมนะตีติด cri บ่อยๆครับคุณต้องเพิ่มอัตราติด critical เท่านั้นนะครับผมนะความแม่นยำนะครับผมนะไม่มีผลช่วยในส่วนของอัตราการติด critical เปอร์เซ็นต์เด็ดขาดนะครับนะถ้าอยากตีติด cri บ่อยๆให้ไปเพิ่ม critical damage นะครับนะไอ้ critical ธรรมดาไอ้ critical rate นะครับผมนะ critical เปอร์เซ็นต์ให้ตีติดง่ายและเมื่อคุณตีติด cri ปุ๊บเนี่ย critical dam เสียหายครับผมนะก็จะเพิ่มขึ้นตามความเสียหาย critical damage ขึ้นมาทันทีต่อมานะครับผมนะในส่วนของการต้านทาน critical นะครับนะหากตัวละครตัวไหนครับผมมีค่าความต้านทาน critical ต่ำนะครับผมนะก็จะเป็นการส่งเสริมเพิ่มอัตราติด critical ของเขาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมพูดง่ายก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีค่าติด critical ที่สูงขึ้นและเรามีค่าต้านทาน critical ที่ต่ำนะครับผมนะมันก็ยิ่งส่งเสริมให้การตีติด cri ของเขาตีติดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับนะและถ้าเกิดเราไม่อยากในส่วนของการโดนตีติด cri นะครับผมนะเราก็ต้องเพิ่มความต้านทาน critical ครับผมทำให้เขาสามารถตีติด cri ยากขึ้นตามไปด้วยนะแน่นอนครับผมว่าอัตราติด cri เนี่ยมันจะมีเพิ่มในส่วนของการ skill ตัวละครบางตัวละครครับผมนะที่มีความสามารถในการเพิ่ม critical อย่างเช่นตัวของลิทนะครับผมนะที่มีอัตราติด critical ที่สูงมากแล้วก็ยังมีความเสียหาย critical ที่สูงตามมาด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะโอเคนะในส่วนของการ critical ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของความเร็วนะครับผมนะความเร็วตัวละครครับเมื่อเริ่มทำการต่อสู้นะครับผมนะเมื่อเริ่ม wave แรกขึ้นมาปุ๊บตัวละครตัวไหนที่มี speed สูงที่สุดครับผมนะจะได้เริ่มต้น turn ก่อนใครเพื่อนนะครับผมนะดังรูปนี้เลยนะครับนี่รูปนี้เลยนะเนี่ยอย่างตัวของยามิของผมเนี่ยก็คือไอ้ไม่ใช่ตัวของโลตัสของผมนะครับมี speed สูงสุดกว่ายามินะครับผมนะเขาก็ได้เริ่มก่อนนะครับนะอ่าแล้วเมื่อเราทำการโจมตีเสร็จปุ๊บนะครับผมนะมันก็จะไปกลับไปหัวแถวคือไปเริ่มใหม่นะครับนะและถ้าเกิดเราอยากเริ่มไวๆครับผมนะมันก็ต้องไปอ้างอิงในส่วนของค่า stamina นะครับผมนะ stamina ของเราก็คือเกจสีเหลืองๆเนี่ยครับผมนะใต้ด้านใต้เลือดนะครับยิ่งถ้าเกิดเรามีค่า speed สูงมากเท่าไหร่นะครับผมนะค่า stamina ตรงส่วนนี้ก็จะเต็มเร็วมากขึ้นนะครับนะเมื่อเราเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับผมนะเราถึงจะได้ทำการเริ่ม turn นะครับดูเอานะครับผมนะทาง อ้างอิงได้เลยอย่างทางขวาผมเนี่ยโลตัสนะครับผมนะก็เป็นคนเริ่มก่อนใช่ไหมซึ่งเขามีเกจ stamina เต็มแล้วส่วนรองมานะครับผมนะก็คือตัวของยามิครับผมนะซึ่ง ตามโลตัสอยู่นะครับนะแล้วก็ตามด้วยตัวของแอสตานะครับผมแล้วก็ตามด้วยส่วนของชาบี้ครับนะก็คือดูเอาตาม step เลยนะหากเรามีค่า speed ที่สูงนะครับผมนะค่า stamina นะครับผมนะหรือเกรดสีเหลืองข้างล่างเนี่ยก็จะเต็มไวขึ้นนะและเช่นเดียวกันครับผมถ้าหากเราโดนลด speed นะครับนะเราก็จะขึ้นช้าตามไปด้วยครับบางครั้งเนี่ยเกรด stamina เรามากกว่าของคอมใช่ไหมครับผมแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีคอมแซงขึ้นมาเฉยๆเลยเพราะว่าเราโดนลด speed ครับผมนะทำให้ค่า stamina ของเราขึ้นช้านะครับนะและเช่นเดียวกันถ้าเกิดเราโดนตัด ค่า stamina อ๋อเพิ่มเติมด้วยกันนะครับค่า stamina คือความคล่องแคล่วนะครับนะอ่าความคล่องแคล่วนะครับผมถ้าเกิดเราโดนตัดความคล่องแคล่วไปนะครับนะมันก็ทำให้เกรดของเราไม่เต็มสักทีนะครับนะอย่างตัวของโลตัสเนี่ยที่มี skill หนึ่งครับผมในการลดความคล่องแคล่วก็จะเป็นการลดเกรดสีเหลืองนะครับนะจากตอนแรกที่เราจะเต็มแล้วหรือเต็มแล้วก็ตามนะครับนะอยู่ดีๆเราลดความคล่องแคล่วครับผมและคนอื่นแซงขึ้นมาเฉยเลยอันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับนะอันนี้ก็ง่ายๆครับผมในส่วนของค่า speed นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมค่า speed ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาครับผมตีเจาะเกราะนะครับผมนะการเจาะเกราะครับผมนะหลักๆก็คือเมื่อเราโจมตีปุ๊บมีโอกาสครับผมนะที่จะไม่สนในส่วนของค่าพลังป้องกันนะครับผมบางส่วนอันนี้ต้องดูเอานะว่าเรามีค่าความเจาะเกราะสูงแค่ไหนนะครับยิ่งบางครั้งตัวละครบางตัวที่มีค่าเจาะเกราะสูงมาก damage ก็จะสูงมากขึ้นตามไปด้วยนะครับนะเพราะว่ามันไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับนะการที่เราอุตส่าห์อัพพลังป้องกันมาแทบไม่แทบตายนะครับผมอัพมาเยอะเนี่ยเจอตีเจาะเกราะไปนะครับผมนะอันนี้คือจบเลยนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดตีเจาะเกราะไปปุ๊บเนี่ยคือมันเข้าเต็มๆเลยก็ว่าได้ครับผมนะยิ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีค่าเจาะเกราะที่สูงขึ้นเราก็ยิ่งดับ damage ที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับต่อไปค่าความอดทนนะครับผมหรือ endurance นะครับนะก็คือเมื่อเราโดนโจมตีสถานะเจาะเกราะนะครับผมนะเราจะใช้ค่าความอดทนตัวส่วนนี้แหละรับ damage ครับผมที่มาจากการเจาะเกราะนะมันเลยทำให้ความเสียหายของเราเนี่ยลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับให้คิดว่าค่าความอดทนเนี่ยคือค่า defense ครั้งที่สองกันละกันนะมันก็เหมือนกับเจาะเกราะแหละครับเจาะเกราะนี่ก็คือเหมือนตีทะลุใช่ไหมเป็น damage เบิร์ดอีกรอบหนึ่งนะเราก็ใช้ค่า endurance คือค่าความอดทนครับผมรับตรงส่วนนี้ไปนะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือการต้านทานความเสียหายนะครับผมนะการต้านทานความเสียหายครับผมนะจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับผมอันนี้ให้ดูในส่วนของค่าความนะครับผมนะความแม่นยำนะครับหลักๆเลยต้านทานความเสียหายครับผมนะเอาง่ายๆเลยนะก็คือค่าบล็อกนั่นเองนะครับผมนะเวลาเราตีบางครั้งเนี่ยมันจะตีติดบล็อกขึ้นมานะครับผมนะก็คืออันนี้แหละคือค่าความต้านทานความเสียหายครับอ่ะยิ่งเรามีค่าความเสียหายต้านทานเสียหายสูงขึ้นนะครับผมนะมันก็ยิ่งทำให้เรามีโอกาสตี แล้วก็โดนบล็อกมากขึ้นตามไปด้วยนะครับนะเมื่อเราโดน damage ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีโอกาสบล็อกมากขึ้นตามไปด้วยนะโดยเมื่อโดนบล็อกขึ้นไปครับผมนะมันจะเป็นอะไรที่โดนลด damage ที่สูงมากขึ้นนะครับ อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะ อืม ต่อมาครับผมความแม่นยำนะครับผมนะความแม่นยำเช่นเดียวกันครับผมนะก็จะตรงข้ามกับค่าความต้านทานความเสียหาย ยิ่งเรามีความแม่นยำสูงมากขึ้นครับผมนะการที่ตีและจะติดความต้านทานเสียหายก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับนะดังนั้นเนี่ยการเพิ่มความแม่นยำครับผมมันช่วยกันแค่เพิ่มการต้านทานความเสียหายเท่านั้นก็คือตีไม่ติดบล็อกสั้นๆเลยนะอ่ะยิ่งถ้าเกิดเราตัวไหนมีตัวละครที่มีความแม่นยำต่ำนะครับผมนะความแม่นยำต่ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราตีไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเรียกว่างานนี้อาจจะขึ้นบล็อกกระจายก็มีนะครับนะเรียกว่าถ้าเกิดติดบล็อกขึ้นมาเนี่ย damage เหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะถือว่าลดไปเยอะมากคือเกมนี้มันไม่มีการหลบไงหลักๆเกมนี้มันไม่มีการหลบดังนั้นการต้านทานความเสียหายเนี่ยมันก็เหมือนกับการหลบดีๆแหละครับรวมๆนะครับนะ อ่ะนะครับนะ อ่าโอเคนะครับนะต่อไปนะครับผมในส่วนของอธิบายในส่วนของการเจาะเกราะเพิ่มกันละกันนะอันนี้คือเขาอธิบายในส่วนของการตีเจาะเกราะเพิ่มก็คือจะไม่สนความป้องกันนะครับผมนะและสามารถลดลงได้ครับผมตามค่าความอดทนของตัวละครนะครับผมก็คือค่า endurance แหละหลักๆเพียงแต่ว่ามันมี diff pen นะครับผม diff pen เนี่ยมันจะเป็นสูงสุดนะครับผมนะกว่าขั้นของ pen อีกทีนึงนะครับนะคือการไม่ป้องกันค่าป้องอ่าการไม่สนค่าพลังป้องกันของเป้าหมายที่สร้างความเสียหายครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าไอ้ค่าตีเจาะเกราะทะลุเนี่ยนะมันจะไม่สนเนี่ยหักในส่วนของค่าความอดทนก็คือค่า endurance จะไม่เกี่ยวนะครับนะอ่ะรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะมาอธิบายง่ายๆครับผมนะเกมนี้มีหลักการโจมตียังไงบ้างอ่ะ attack โจมตีปกตินะครับผมตีติด critical นะครับผม damage ไปอีกทีนึงนะครับนะแล้วก็ต่อมาก็คือเจาะเกราะนะครับผมนะเจาะเกราะก็จะอ้างหักในส่วนของค่า endurance ไปนะครับนะอืมแล้วก็ส่วนในส่วนของความแม่นยำนะครับผมนะก็จะหักในส่วนของการต้านทานความเสียหายนะครับและก็สุดท้ายครับผมก็คือ diff pen นะครับผมก็คือตีเจาะเกราะทะลุอันนี้คือจะยิ่งกว่าเจาะเกราะไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าเป็น damage สูงสุดกันละกันของสายเจาะเกราะกันละกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเจอในส่วนของตีทะลุเข้าไปนะครับผมนะมันจะ มันจะไม่หักในส่วนของค่าความอดทนนะครับผมนะคุณจะโดน damage กันเต็มๆ pure ๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะก็น่าจะประมาณนี้ครับผมในส่วนของการอธิบายค่าสถานะต่างๆนะหากใครไม่เข้าใจครับผมนะหรือยังไม่ get นะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์ถามมาครับผมนะด้านใต้ description ได้ครับผมนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมกันละกันโอเคครับยังไงก็หากชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมฮอสพิแคทขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ